สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง ก้อบแก้บ Channel นะครับ ในวันนี้ก็จะนำท่านไปสู่เกม tacticool นะครับ tacticool ในโหมดซอมบี้นะจ๊ะ พร้อมแล้วก็พร้อมเลยจ้า พร้อมไหมคุณดิวพร้อมไหมอ่ารอคุณดิวสักครู่นะ คุณดิวนี่ใจแกได้นะ จริงนะ ทำงงทำงานอยู่ก็แอบโดดงานมาเล่นเกมด้วยกันนะฮะ แล้วก็แบบดูโฆษณาโฆษณาอะไรอย่างนั้นนะ เพื่อมาแบบมาเล่นเกมด้วยกันนะ แต่ผมแบบ เออผมมันหัวร้อน <laughs> ออกมาเห็นนะ เห็นนะ แกใจแกได้นะ คุณดิวเนี่ย ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามรับชมกันนะครับผมสำหรับ ก้อบแก้บ Channel นะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ให้กันด้วยนะจ๊ะ มาเลยครับผม พบกันกับด่านแรก มา เอ่อ เดี๋ยวขออนุญาตจิบน้ำสักครู่นะครับผม ขอให้อะไรกันละ อืม อ่า จิบน้ำไปครับ ตอนนี้ เอาเรื่องนะครับ กดผิด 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 ไปไหมครับ ไป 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 ผมไปหาคุณดิวนะ เดี๋ยวผมจะไปหาคุณดิวนะ ครับ นี่แหละครับ เพื่อนผมนะ support และเพื่อนครับ ไปครับผม มา ได้ปืนกลครับ คุณดิว คุณดิวผมได้ปืนกล <laughs> ผมได้ปืนกลเลย โอเค โอเคนะ มา ได้ปืนกลแล้วต้องรออะไร โอ้ ระวัง ระวังพิษนะ คุณดิวจ๋า มา มาครับ มาครับ มาสิจ๊ะ มาครับ มาครับ มาฮะ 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 มาฮะเลย มาฮะเลย มา ยิงแม่งอย่างนี้เลยฟลัด เอาสิจ๊ะ เอาสิจ๊ะ reload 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 ผม reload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  นะฮะ โอเคฮะ ไปฮะ ผ่านมา ยิงเร็ว เอาเนี่ย ไม่เน้นระเบิดนะ เน้นยิงอย่างเดียวจ้า คุณดิวครับ คุณดิวจ๋า รักเลยนะครับผม ตอนนี้ โอเคครับผม มาด้วยกันครับ ไปครับ มา ผม support ด้านหลังนะ ไปครับยิงแบบรัวๆรัวๆไปเลย เอา มาสิจ๊ะ ก็มาสิจ๊ะ reload ครับ reload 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 ครับ reload โอ้โห reload ไม่ทันฮะ เดี๋ยวไม่ทันจริง โอ้โห reload อยู่นะครับ ผมมาซะแล้วผมเดี้ยงอยู่ครับผม โอเคครับขอบคุณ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 ครับ ไปเลยครับไปเลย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 ไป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 ยิงเร็วนักแม่นปืน เอาครับผมได้ยิงเร็วกว่านักแม่นปืนมานะไปครับ reload reload ครับ reload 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 นะครับโอเคครับขอบคุณครับ ไปครับด่านสี่ ด่านสี่มาสองทางนะครับมาสองทางนะ ด่านสี่มาสองทางนะครับดักสองทางเฉยๆนะครับ มาครับไปต่อครับไปต่อครับ ไปต่อนะไปต่อนะไปต่อนะระเบิดนะ ระเบิดนะ ระเบิดนะ reload นะ reload แป๊บ สักครู่นะครับสักครู่สักครู่โอ้โหไม่ทัน reload อยู่นะครับผมกำลัง reload อยู่นะครับต้องขออภัยจริงๆนะครับต้องขออภัยจริงๆนะครับ ต้องขออภัยจริงๆนะครับคุณคอฟฟี่นะครับต้องขออภัยนะครับต้องขออภัยนะครับ เริ่มเลยครับเริ่มนะครับ เดี๋ยวนะ ไปครับไปครับไปครับ โอโอเคครับ แบบนี้ถูกต้องแล้วนะฮะผม reload ก่อนนะครับผมขออนุญาต reload นะ reload นะ โอเค reload เสร็จปุ๊บ ไปต่อจ้าชั้นห้า เคลียร์ให้หมด ต้องเคลียร์ให้หมดนะพอบอสจะโผล่มานะครับเดี๋ยวเคลียร์ให้หมดนะครับ ผมบอสโผล่มาแล้วครับ บอสโผล่มาแล้วนะครับบอสโผล่มาแล้วนะครับ บอสโผล่มาแล้วบอสโผล่มาแล้วพุ่งหลบ เอ้า เฮ้ยผมมุ่งหลบแล้วไม่ใช่เหรอ แล้ว แล้วทำไม ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร ไปครับตอนนี้ นะคุณ คอฟฟี่นะครับ ไปครับช่วยคุณนันนะครับเยี่ยมครับเยี่ยมเลยเยี่ยมเยี่ยมมากครับเยี่ยมมากเลย คุณนันคือเอ่อคุณโอ้โห โอ้โห โอ้โห และโอ้โหเลยอะนะ แอดเป็นเพื่อนก่อนดีไหม คุณคอฟฟี่เนี่ย เวียดนามนะ แอดเป็นเพื่อนก่อนเลยดีกว่า ไป แอดเป็นเพื่อนครับ ไปต่อเลยครับ ซื้อต่อครับ ซื้อเลยครับ ไปเล่นกับเพื่อนนะ มันจะสนุกนะ ฉี่แบบ ฉี่ด้วย ฉี่ด้วย <laughs> แป๊บนึงครับ แป๊บนึงเดี๋ยวมา เอาละครับ ถ้ามาพร้อมแล้วก็ เออ ถ้าพร้อมแล้วก็มาเลย ไม่ใช่ถ้ามาพร้อมแล้วนะ ถ้าพร้อมแล้วก็มาเลยจ้า คุณดิวครับผม ลุยคุณดิวนะฮะ โทษทีฮะ โทษทีนะฮะ โอเคฮะ เมทัลลิก้านะ โอเค ไปครับ ไปเจอเมทัลลิก้าครับ มา มา ต้องมาอยู่ที่นะ แกพยายามจะบอกนะครับว่าอย่าอยู่ที่นะ เอาสิ ไปฝั่งนู้นนะครับ ไปฝั่งนู้นเทไปฝั่งนู้นหมดนะครับ เทไปฝั่งนู้นนิดหน่อยนะครับ แล้วมาฝั่งนี้นะครับ เอามาฝั่งนี้ก็ต้องใส่นะสิจ๊ะ เอาสิจ๊ะ โอ้ โอ้ย เฮ้ย ด่านแรก <laughs> เฮ้ย ด่านแรกว่ะ ด่านแรกโดนเลยว่ะ โดนเลยว่ะ เดี๋ยวรอครับ <laughs> โอ้รักเลย รักเลยฮะ รักเลย เอา เฮ้ย เอาได้ไรเฟิลนะฮะ Assault Rifle นะครับ คุณนัน อ่า คุณดิวฮะ คุณดิว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ คุณดิว ปุ๊บไปต่อครับ เมทัลลิก้านะ มาฮะ Assault Rifle นะ Assault นี่จะโอเคหน่อยใน ใน ในระดับหนึ่งนะฮะ พูดถึงว่าการยิงการความแรงความอะไรมันนะ มันจะได้ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะ อ้าว เป็นไงล่ะ ไปต่อเลยครับ โอเคครับ เอาละครับ กับระเบิดนะ เดี๋ยวผมว่ากับระเบิดก่อน โอเคนะครับ ผมไปต่อเรื่อยๆเลยจ้า ตอนนี้ นี่ นี่ หลบหลบหลีกหลบหลีกแล้วก็ล็อกพยายามล็อกยิงนะ ล็อกยิงพยายามแบบ เฮ้ยกับระเบิดผมวางไว้อ่ะ เออเป็นผลแค่นี้เอง โอ้โห โอ้โหคุณนั้น เหลือแต่คุณดิวคนเดียวอีกแล้วไอ้คุณดิวแบก the แบกคุณดิว the แบกจริง คุณดิว the แบกจริง the แบกครับ the แบกครับเอาสู้นะครับ ไปครับ ผมช่วยคนผมช่วยคนนะครับผมช่วยคนนะ ช่วยคนก่อนครับของไม่สำคัญ ของไม่สำคัญเท่าคนครับ ของไม่สำคัญเท่าคนครับ อ่าเอาไม่เป็นไรครับ ไม่ได้ของไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร มาด่านสี่ครับด่านสี่มาสองทางนะ ด่านสี่เขาจะมาสองทาง เอาดักยิงต่อนะครับ ไปต่อครับ ไปต่อครับ รีโหลดแป๊บนึง เอาหลบมาทางนี้ แล้วก็ยิงมาทางนี้ เอาแล้วก็หลบมาทางนี้โอ้ไม่รอดเหมือนกัน พยายามสกัดกั้นแล้วนะครับพยายามสกัดกั้นแต่สกัดสกัดไปไม่อยู่นะครับ สกัดไปไม่อยู่จริงนะต้องต้องขอโทษทีนะครับต้องขอโทษเพื่อนๆนะครับ แต่ผมอ๋อคุณนั้นฮะเดี๋ยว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 อ่า โอเคโอ้โหเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมมากโอ้โหนิดเดียวอีกอีกนิดจะสวยมากเลยอ่ะ อีกนิดนึงจะสวยมากเลยคุณนันครับ คุณนันฮะ คุณนัน เดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อนอีกคนนะผมจะไปช่วยเพื่อนอีกคนนะครับ ไปฮะอ่าโอเคฮะ ผมมาช่วยเพื่อนเสร็จแล้วนะครับผมจะ ขออนุญาตนะวิ่งไปรับของต่อนะครับ หลักกลศาสตร์นะครับเจอบอสครับ เจอบอสครับเจอบอสครับเจอ ศัตรูเล็กๆน้อยๆไปครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมแอบแอบวิ่งแอบก่อนวิ่งแอบก่อนเอาเจอหนึ่งตัวครับเจอหนึ่งตัว แอบโอ้โหไม่พ้น ไม่พ้นจริงฮะไม่พ้นจริงไม่พ้นจริงฮะ เดี๋ยวผมมาหาผมหาเพื่อนครับ คุณนันยิงสกัดกั้นอยู่นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ มาแอบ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 ต่อครับแอบต่อ โดนสะเก็ดระเบิดไปแล้ว เหมือนคุณเมทัลลิก้าเลยโดนสะเก็ดระเบิดไปนะ หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ผมโดนสะเก็ดระเบิดนะ แล้วผมก็จะเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวคุณดิวแก เนี่ยเห็นไหมความเป็นเพื่อนในเกมนะครับ ความเป็นเพื่อนในเกมนะครับ มัน อือหือ ผมยากเกินจะอธิบายอ่ะ เออ อธิบายไม่ได้หรอก เป็นคำพูด พูดมาไม่ได้นะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมไม่ช่วยละ เดี๋ยวผมไม่ช่วยละ ช่วยเพื่อนก่อนครับ มาแล้วครับ ไปครับ ไป ไม่รู้นะ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ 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 คุณควร คุณควรขยับนะครับ คุณเมทัลลิก้า คุณควรขยับนะครับ ผมไม่ช่วยคุณไม่ได้นะ ถ้าคุณ เนี่ย ถ้าคุณอยู่อย่างเงี้ย ผมไม่ช่วยคุณไม่ได้นะ เออ ขยับมาครับ ขยับ ขยับ ขยับมาครับ ขยับมา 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 ขยับมาครับ ขยับมา ขยับมาครับ เพื่อนจะมาช่วยครับ เพื่อนจะมาช่วย ขยับมาครับ ขยับมา ระวังระเบิดครับ ระเบิดร่วงมาครับ ระเบิดร่วงมาแล้วครับ เป็นจุดโฟกัสนะครับ ตอนนี้ คุณนั้นระวังนะครับ คุณนั้น คุณนั้นระวังครับ คุณนั้น โอเคผม สละชีพเพื่อชาติไปหนึ่งนะครับ ผม โอ้โห แล้วคุณนันแกก็ไม่ไหวจริงๆนะ เขาอยู่คนเดียวนะ ไม่ไหวจริง โอ้แต่ก็สนุกมากนะ ซอมบี้แบบ เนี่ย มันต้องช่วยกันแบบเนี้ย มันถึงจะสนุกนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตแอดคุณเมทัลลิก้าไปนะครับ นี่ ชื่อวงดนตรีที่ผมชอบนะ ไอ้ยะ ยังไงก็ อือหือ สนุกจริงอะ สนุกจริง ขออีกรอบได้ไหมคุณนัน ผมขออีกรอบได้ไหม นี่ ผมขออีกรอบนะครับ คุณนันครับ วัด วัดดวง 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 ได้ไหม แกจะตอบตกลงไหม ตอบตกลงไหม โตห้าสิบทองนี่คุณนัน <laughs> คุณดิว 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 สักหน่อยนะ เอาหน่อยนะ เอาหน่อยนะ คุณดิวนะ นะ อันนี้หนึ่ง คุณดิวแกมีการมีงานนะครับ ต้องรับผิดชอบ ต้องอะไรมากมายนะ ผมก็ เออผมก็แค่อยากสนุกในส่วนของ เด็กเด็กติดเกมอะก็แค่ติดติดลมอะก็แค่อยากแบบเอออยากเล่นหน่อยแต่คุณ เข้าใจนะครับว่าคุณดิวแกคงแบบ เออสุดๆละโอเคนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมขอตัวลากันไปก่อนดีกว่านะ แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมกันนะจ๊ะสวัสดีจ้า